สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ องค์เทพ เอ๊ะ ชคนมีองค์ค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
โดยอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปค่ะ
นะผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้มาแล้ว
ค่ะ ด้วยความว่าที่รายการมันเยอะเหลือเกินนะ
นะเรา
อ่ะ
เราก็มานั่งคุยกันนะไม่ใช่อะไรนะ คือ วันนี้ถามว่า วันนี้ทำมาทำตอนอะไร อันนี้มาทำตอนที่แบบว่าจากใจเลยจริงๆนะ เห็นมาเยอะ เจ็บมาเยอะ แต่ถ้าร่างไหนคนทรงคนไหนนี่ไม่ได้ช่วยอะไรใครเลยเนี่ย สุดท้ายอ่ะ ชีวิตก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับนะ คนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามในชีวิตเราเนี่ย เราก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับนะที่จะต้องทำต้องช่วย ถ้าเราไม่ช่วยคนเลยชีวิตไม่มีอะไรเพราะแก่ไปพร้อมกับวันเวลา นะ เอาละเดี๋ยวจะมาบูชาองค์เทพก่อนแล้วเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคามพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานะมาอาอุเมกามะปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ เตติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ ตาติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ โอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหา ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานก็ได้สวดเชิญไปแล้ว เราก็มานั่งคุยกันว่าร่างทรงอ่ะมีมีหลายประเภทมีทั้งช่วยคนมีทั้งฉลาดมีทั้งเรียนรู้มีทั้งไม่เรียนรู้มีทั้งเอาแล้วก็ไม่เอา หลายๆคนเนี่ยบอกว่าติดลูกไม่สามารถที่จะไปทำหน้าที่อะไรได้ทั้งสิ้นนะบางคนเนี่ยก็บอกมีภาระหน้าที่เยอะไม่สามารถที่จะไปช่วยอะไรใครได้
บางคนก็บอกเขามีกิจการส่วนตัวอยู่
นะ เออ บางคนเขาก็บอกว่ารอให้เขาร่ำรวยก่อนเขาจะเอาเงินไปถมทะเลนะจะเอาเงินไปช่วยผู้คนผมบอกเลยมันไม่มีหรอกความรวยอ่ะในจุดนั้นอ่ะนะหลายๆคนชอบคุยกับผมบอกว่าเนี่ยรอให้เขามีเงินก่อนนะรอให้เขาพร้อมก่อนนะ มันไม่มีคำว่าพร้อมสำหรับคนที่ไม่ได้คิดช่วยคนตั้งแต่แรกแต่มันจะมีคำว่าพร้อมสำ
เฮ้ยบางคนนะขนาดขอบ้านขอรถก่อนเลยนะ
ฮะ อืม
แล้ว หมอดูแม่หมอไพ่ยิปซีที่มีห้องเช่าแค่ห้องเดียว
อืม
แล้วเปิดห้องเช่าให้ดูดวง
อืม
สามสิบปีผ่านไป
อืมทรมานเหลือเกินนี่มีร่างท้าวเวสสุวรรณอีกคนหนึ่งที่ผมรู้จัก แกเป็นคนขายขนมจีนตั้งแต่สาวๆ พอแกจะมีบ้านอีกทีหนึ่งอายุหกสิบ แต่ว่าคนนั้นน่ะลูกแกซื้อให้นะ แกจะมีนิสัยเหมือนนักเลงนะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่เรื่องพอมีเรื่องแกก็ย้ายบ้าน <laughs> ย้ายไปเรื่อยจนสุดท้ายอ่ะบ้านมันก็แยกอยู่กับคนอื่นแกก็ไม่มีเรื่องกับใครแล้วนะผมก็เจอนะจากกรุงเทพเนี่ย เดินทางไปถึงไหนรู้ไหม
อืม
เดินทางไปยันนู้นปทุมนะเขตชานเมืองปทุมนู่นย้ายไปอยู่ไง
ไปทำไม
ลูกเขาหาบ้านให้หลังหลังไม่ใหญ่หรอกหลังเล็กๆหลังหนึ่งล้านล้านเศษนะไปรั้วก็เป็นรั้วเหล็กงองอเราก็นั่งคิดในใจโอ้ยป้ามันมาทรมานอยู่ที่นี่แต่แกก็ดีนะบ้านก็เป็นของแกเอง แต่แกทรมานมากนับตั้งแต่วันแรกที่แกขายขนมจีนนะอยู่สนามหลวงเมื่อก่อน
โอ้
ขนมจีน เออ เมื่อก่อนขนมจีนน่ะมันขายอยู่ที่สนามหลวงนะแล้วป้าเขาก็เหมือนช่วยคนมาตลอดถามว่าชีวิตคนทรงอ่ะมันมีมีสบายไหมมันมันยากนะชีวิตทุกคนนั่นแหละมันไม่มีคำว่าสบายในโลกหรอกเชื่อผมสิตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์เราต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทุกประเภทไม่ว่าวันนี้จะหาได้พรุ่งนี้หาเงินไม่ได้นะชีวิตเนี่ย อยู่ด้วยความลำบากนะถามว่าเพราะอะไรมันเป็นสัจธรรมความจริงหลายๆคนนะบำเพ็ญบารมีมามากมาย ถ้ายิ่งบำเพ็ญแบบบรมโพธิสัตว์ผมบอกเลยตรงๆยิ่งทรมานใหญ่ ถามว่าทรมานยังไงไปเกิดเป็นคนจนก็มีอยู่เยอะนะบรมโพธิสัตว์เนี่ยผมเคยเล่าได้ยินเรื่องเล่าขึ้นมาเรื่องหนึ่ง พระโพธิสัตว์บางองค์เนี่ยทรมานนะครับนะถึงขั้นอะไรนะมีแค่ผ้านุ่งผ้าตัวเดียวแล้วสุดท้ายไงรู้ไหมได้เห็นเขาทำทำกฐินกัน เอาผ้านุ่งที่ตัวเองมีเนี่ยไปขายสมัยนั้นผ้าหายาก แล้วแกก็นุ่งนุ่งอะไรรู้ไหมนุ่งใบไม้แล้ว ตั้งจิตอธิษฐาน ขอเป็นสัพพัญญูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต เอาไอ้นี่ ผ้านุ่งเนี่ย ไปขายได้ร้อยหนึ่งสมัยนั้น เอามาทำบุญกฐิน
อืม
แต่พอตายแล้วอ่ะ ได้ไปเป็นเทวดาอยู่ตั้งห้าร้อยชาติ เป็นกษัตริย์ห้าร้อยชาติ ท่านทรมานนะอืม
เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี เป็นอนุเศรษฐี เป็นอมาตย์ ถามว่า คนเราเนี่ย มันมีไหมความสบาย หลายๆคนบอกว่าโอ้ยชีวิตผมมันต้องสบายก่อนนะ แปลว่าคุณเนี่ยจะไม่ให้อะไรแก่ใครเลย
ท็อปแต่บางคนก็สบายจริงๆนะเกิดมาแบบตระกูลดีมีข้าทาสบริวาร
มันไม่ใช่ข้าทาสบริวาร มันคือสบายมาคือสร้างบารมีมาเยอะ สร้างมาดี
ไม่หมายถึงว่าคนที่แบบมีข้าทาสบริวารมีคนรับใช้มีทำอะไรก็สบายไงมีคนทำให้ไปหมดทุกอย่าง
แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นผมจะเล่าให้ฟังอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
อืม
ผมเจอพี่คนหนึ่ง ก่อนที่แกจะมาเปิดมหาเทวาลัย แกเล่าให้ผมฟังว่า
อืม
แกออกจากบ้าน ด้วยเงินแค่เพียง สี่พัน บาท พร้อมใบปริญญาหนึ่งใบ มุ่งหน้ามาเป็นเสมียนในฟาร์มไก่
แต่น่าสงสารนะถ้าครอบครัวเขาไม่สมสามัคคีกันนะ
ก็ใช่ครอบครัวไม่สามารถตีกันตั้งแต่แรก
อืม
จนวันสุดท้ายที่พ่อแม่ตาย
อ่า
มีเงินอยู่สามร้อยล้านแบ่งกันหมด ปรากฏว่าตัวแกหาได้มากกว่านั้นมาก หาได้เป็นพันล้าน
อืม
นะ ผมมานั่งคิดๆในใจว่าคนเราเนี่ย ความสบายมันไม่ได้มีมาตั้งแต่แรก แต่แกพร้อมจะช่วยคน คือพร้อมจะมาทำเทวาลัย พร้อมจะมาทำ รูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยให้คนไหว้ ตอนที่มีแล้วนะ
อืม
ตอนที่แกมีหลายร้อยล้านแกโชคดีอย่างหนึ่ง ก็มีอยู่หลายพันล้านเนี่ย แกแกโชคดีอย่างหนึ่ง
อืมอืม อืม
แกมาทำเทวาลัยดวงก็เลยไม่ตกมาก สามารถหาเงินหาทองได้ ปีหนึ่งก็หลายสิบล้านอยู่ ผมก็ยังนั่งคิดๆในใจว่า เกิดเป็นคนเนี่ย มันมาจากศูนย์จริงๆ หลายๆคนเนี่ย เอาตรงๆเลยนะ หลายๆคนเนี่ย เคยเป็นเด็กล้างจาน ก่อนจะเป็นมหาเศรษฐี เรื่องจริง หลายๆคนเนี่ย เคยเป็นคนก่อสร้างอย่างเมื่อเร็วๆเนี่ย คนถูกหวย หกล้านสามใบ บอกว่าเป็นคนก่อสร้างมาสามมาประมาณเกือบอายุแกหกสิบเจ็ดแล้วอะ
อืม
เพิ่งถูกหวย ผมยังนั่งคิดในใจเลย แต่แกโหแบบอยู่ในสลัมจริงๆชีวิต
อืม
คือแบบเกิดมาอยู่งั้นน่ะ แล้วแต่ว่าแกบอกว่าไม่รู้จะไปทำอะไรเงิน มีเยอะแต่ไม่รู้จะไปทำอะไร เพราะลูกก็ไม่มี เมียก็ไม่มี มีแต่ความลำบากนะมือมันลำบากลำบากจริง
เอา
แกไม่รู้
ไม่มีมีเงินแล้วยังไม่มีปัญญาใช้อีก
ใช่ นั่นแหละ ก็ถามว่าก็ถึงได้บอกไงว่า ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนมีองค์นะ รู้รู้ว่าตัวเองเป็นคนมีองค์เนี่ย แต่คุณไม่คิดแบบ จะทำอะไรเลยอ่ะแบบไม่คิดแบบจะช่วยคนหรืออะไรเลยอ่ะคุณคิดแค่เพียงว่ารอว่าเทพเนี่ยมาบันดาลให้เราเนี่ยยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะมีคนมารู้จักเราเองอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ครับทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่ต้องช่วยนับหนึ่งนะเหมือนกับเราอ่ะถ้าเรานับนะอย่างอย่างปีแรกที่ผมนับนะผมช่วยคนนะถ้าถ้าไม่เดินนะเออนะถ้าถ้าปีแรกอ่ะผมผมไม่มาทำรายการแบบเนี้ยไม่มาไม่มานั่งพูดอย่างเงี้ยอยู่ในคลิปอย่างเงี้ยใครจะมารู้จักผมผมยังนั่งคิดอยู่ <laughs> ใครจะมารู้จักวะเออกูอยู่อย่างเงี้ยนะอันนี้เรื่องจริงนะใครจะมารู้จัก
แต่แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้อาจารย์โออาจารย์ท็อปก็ยังไม่รู้เลยนะว่าใครรู้จักอาจารย์โออาจารย์ท็อปบ้าง
ใช่ก็แต่มีแต่มีนะบาง
เพราะว่าเพราะว่า ถ้าจะให้รู้ก็คือว่ามา add เฟซหรือมา add ไลน์แล้วมาคุยกันอย่างเงี้ยเออจะได้รู้จักกัน
เออก็
มาดูคือถ้า add มาขอนะคะคือว่าต้องมีต้องมีอะไรรู้ไหมไม่ใช่มา add คุยไร้สาระนะคือเรามีงานการที่เราเปิดเฟซเปิดไลน์เนี่ยคือไว้ให้คนมาใช้บริการเรานะคะหรืออุดหนุนเรานะคะซึ่งมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันแล้วก็จะเจ้าน่าจะรู้เองอะนะถ้าไม่มาตามเฟซเราไว้อะไรอย่างเงี้ยอืม
คือ ผมยังนั่งคิดในใจเลยว่าเอ๊ะการที่เราจะช่วยคนเนี่ยเออ
อ่า
ตอนนั้นน่ะคิดในใจ
ช่วยคนไงอาจารย์ทำแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืม
ในจะบอกว่าช่วยคนก็คือว่าคือเราช่วยยังไงก็คือว่าเปิดเฟซเปิดไลน์ไว้สำหรับคนที่แบบว่าทุกข์ใจหรือมีปัญหาหรือมีเรื่องเกี่ยวกับว่าอยากจะตรวจองค์ตรวจเทพสับสนเหลือเกินฉันมีอะไรอยู่ในตัวหรืออะไรเงี้ยมาหาเรานะคะสะดวกโอนพร้อมโอนก่อนดูนะคะก่อนตรวจนะคะอืมนั่นแหละพอละ
ตอนนั้นน่ะผมเหมือนมืดแปดด้านนะตอนที่มาเริ่มต้นใหม่ๆยอมรับว่ามืดแปดด้านแปดด้านคืออะไรรู้ไหมเป็นคนทรงเนี่ยแล้วเราจะไปทำอะไรในวันหน้านะตอนนั้นอายุแบบไม่เท่าไหร่อ่ะแบบ
อืม ยี่สิบห้า
รู้รู้ตัวตอนอายุสิบสามอย่างเงี้ยเราเรามานั่งคิดคิดแต่รู้แค่เพียงว่าคนทรงเนี่ยเป็นหมอดูก่อนรู้อย่างเงี้ยมันรู้นะรู้เพราะอะไรเพราะตอนอายุสิบเจ็ดอ่ะไปเดินในท่าพระจันทร์แล้วเห็นหมอดูเห็นอะไรผมก็เก็บไพ่ยิปซีมาอันนั้นคือวันแรก
อ่า อืม ไปซื้อมา
ใช่ซื้อมาแล้วผมผมก็มานั่งหัดหัดหัดอยากรู้ไงด้วยความอยากรู้
อ่า ดู วี ซี ดี ใช่ไหม
อืม
ดูไหม
ดูนั่งดูนั่งดูแต่ฮะ
ของของ ไพ่ยิปซี
ไพ่ยิปซีใบสีเหลืองเปิดดูครั้งแรกพอดูเสร็จก็นั่งคิดในใจเราจะตีโจทย์ยังไงให้มันแตกวะแต่ว่าเข้าใจความหมายไพ่นะแต่ยังวางไม่ถูกแต่รู้เข้าใจว่าพอเปิดใบขึ้นมาใบหนึ่งขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงมันรู้ขึ้นมาเองนะมันรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันนั่งอ่านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันมันจำหน้าไพ่ได้รู้แค่เนี้ยแล้วมันตีความหมายไพ่ได้มานั่งคิดคิดอย่างนี้เสร็จใช่ป่ะคือเราเป็นเด็กอะนะเด็กอายุสิบเจ็ดอย่างเงี้ยเรามานั่งดูดูตอนแรกอะเราไม่รู้เลยเราปล่อยให้ชีวิตมันผ่านเลยมาถึงสิบเจ็ดเสร็จพอยี่สิบห้าเป็นคนทรงเต็มตัวเราก็พอตอนนั้นก็ทำร้านซักผ้าทำอะไรหมดตัวแล้วฮะมานั่งคิดในใจ
อืม
เราจะปล่อยให้ชีวิตเราผ่านไปอย่างนี้ไม่ได้ ก็เปิดตู้เสื้อผ้านั่งมองไพ่ยิปซี เราก็เห็นท่าเราก็เห็นคนดูดวงในท่าพระจันทร์แล้วนี่ แล้วเราจะไปเริ่มที่ไหนวะคิดตอนนั้นนะคิดในใจนะเราจะไปเริ่มที่ไหน ก็ปรากฏว่าแม่รู้จักกับคนทำร้านผม คนทำร้านผม
ร้านทำผม
เออร้านทำผมก็เรียกให้ไปดูดวงเราก็ไปพอไปเสร็จเนี่ยตอนแรกก็มีนั่งอยู่สามคน <laughs> แต่ลูกค้าก็มากันสิบกว่าคนเราก็จำได้ว่าตั้งแต่สามทุ่มยันยันประมาณทุ่มหนึ่ง
ฮะสามทุ่มเหรอ
ไอ้ตั้งแต่สามโมงยันทุ่มหนึ่ง
สามโมงเย็น
เออยันทุ่มหนึ่ง
บ่ายสามโมงอะนะ
เออยันทุ่มหนึ่ง
ยันทุ่มหนึ่งเลย
ประมาณสิบคนน่ะประมาณสิบคนน่ะนั่งดูอ่ะ
ไปก็ออกงานอีเวนต์เลยนะ
เออนั่งดูเสร็จแล้วเรามานั่งคิดในใจ เออมันก็ได้ตังค์นี่หว่าคิดตอนนั้นนะแต่คิดอีกอย่างหนึ่งว่าเราจะไปหาพื้นที่ประจำที่ไหนวะ
อาจารย์โออาจารย์โอ้นึกภาพอะแบบหนุ่มๆอะแบบชายหนุ่มคนนึงอายุแบบไม่เท่าไหร่แล้วแบบว่าไปร้านเสริมสวยไปดูดวงแล้วแบบมีสาวๆมาทำเล็บทำผมอะไรเงี้ยแล้วแบบอุ้ยมีหมอดูผู้ชายหนุ่มๆด้วยอยากดูด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยแบบขายดี
คือเขาเขาเขามีข้อเขามีความสงสัยกันเยอะเรื่องของเรื่องที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เขามีความสงสัย เมียเมียตำรวจมานั่งดูก่อน แล้วค่อยๆมีแบบเป็นแบบ เมียของพวก ฝรั่ง เมียพวกฝรั่งมีพวกฝรั่งให้สองร้อย จำได้ แล้วก็นั่งดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มคนก็เริ่มรู้จักตั้งแต่ตอนนั้นมายังนั่งคิดในใจเลยว่าเอ้ยชีวิตเราเนี่ยมันมันเริ่มต้นจากอะไรวะตอนนั้นคิดอย่างนั้นนะเสร็จแล้วก็นั่งดูดวงมาก็ตอนหลังก็เห็นมีเห็นเออเขาไปเปิดออฟฟิศที่ถนนพระอาทิตย์เราก็ไปตอนแรกเราไม่อยากไปยุ่งกับร้านนี่เลยมัน คนมันก็ไม่มีนะคิดในใจอย่างนี้
ที่ไหนนะ
ถนนพระอาทิตย์ไง แม่ไปเปิดเนี่ย แกก็คิดว่าจะทำเป็นออฟฟิศขายตั๋วอะไรเงี้ยคือไปจดทะเบียนการค้าขึ้นมานะเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะถ้าเราไม่เริ่มตอนนั้นถ้าเราไม่ไม่
เออ
ไม่ไม่เริ่มเลยไม่เริ่มทำเป็นกิจจลักษณะเราก็คงไม่มีที่ยืนคิดอย่างนั้นนะ
อาจารย์เขาก็เปิดดูดวงในร้านนั้นร้านทัวร์ร้านนั้นไง
ใช่ก็เปิดดูไปเรื่อยอ่ะก็คือคือ
คือจริงๆอาจารย์โอ้เคยไปเจออาจารย์ท็อปที่นั่นครั้งแรก คือจะบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งของร้านน่ะด้านขวา ด้านขวาของร้านน่ะจะเป็น เคาน์เตอร์ทำพวก
กาแฟ
อะไรนะ
กาแฟ
ชงกาแฟทำโยเกิร์ตทำอะไรที่แบบว่าเป็นเครื่องดื่มเป็นของกินเล่นอะไรเงี้ยอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นร้านทัวร์ของครอบครัวอาจารย์ท็อป
คือ คือเราเราเรามานั่งคิดตอนนั้นอะนะถ้าเราไม่เริ่มเราก็คงไม่มีที่ยืนแต่เสาร์อาทิตย์เขาไม่เปิดเราเราก็มานั่งเอาป้ายแฝงอะไรไปเรื่อยผมก็แฝงไปเรื่อย
เสาร์อาทิตย์ร้าน ทำกาแฟไม่เปิด
ใช่ตอนนั้นอะนะยังนั่งคิดใน
อาจารย์โอ้ไปหาอาจารย์ท็อปวันเสาร์อาทิตย์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครั้งครั้งแรกโอ้ไม่ไม่เห็นอีกข้างหลังอะไอ้ด้านด้านขวาอะเขาปิดไว้
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วนานแล้วแต่รู้รู้แค่เพียงว่า
เออ
ตอนนั้นรู้แค่เพียงว่า
พอไปอีกทีหนึ่งโอ้โหร้านหรูหราสว่างมากเลยเปิดแบบ
ถ้าอืมอืมอืม
มีโต๊ะมีเก้าอี้วางแบบว่าเออดีเลยอ่ะบรรยากาศดีเลยอ่ะ
ถ้าคิดว่าถ้าเราไม่เดินตอนนั้นคิดในใจถ้าเราไม่คิดเดินนะไม่คิดเดินนะ เราไม่มีที่ยืน
แล้วอาจารย์เขาก็มีป้ายเขียนไว้มาเป็นติดอ่ะติดเป็นตัวหนังสืออะนะเขียนว่าอะไรดูไพ่ยิปซีกราฟชีวิตใช่ไหมดูอะไรอีกดูเป็นผ้าป้าย
อืม ในมือในมือตอนนั้นอ่านอ่านอ่านหนังสือของอาจารย์อะไรนะชินบัญชรมันมันไม่ใช่อาจารย์คทานะชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็
ตอนนั้นอาจารย์ท็อปมีครูไหมไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ย
เออ มี มีครูทรง
ไหว้เป็นใคร
เป็นทรงตั้งแต่แรกเลยตั้งแบบมาแต่แรกเป็นคนทรงตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าเราเราเหมือนกับควานอ่ะเอามือควานเนี่ยคือหนึ่งไพ่ยิปซีเรารู้แล้ว กราฟชีวิตเนี่ย เราไปนั่งอ่านแล้วมันก็พอไปพอได้แล้วแล้วก็ไอ้นี่ลายมือเนี่ยถามว่าได้ไหมผมไปเอาตำราหนังสือลายมืออาจารย์คนหนึ่งมาหนาบึกเลยแล้วอ่านยังไงไม่รู้อ่านหมดเลยอ่านจนจำลายมือได้หมดเลยว่าลายมือเป็นยังไงแบบไหนเออ
อืม
เราก็นั่งคิดในใจ ตอนนั้นก็ไม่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 ได้ใส่ใจอะไรนะก็เรียนเสร็จตอนนั้นมีครั้งหนึ่ง มีงานพลังจิตวิทยาศาสตร์เขาให้แสดงผลงานเราก็ไปแสดงผลงานพอได้แสดงผลงานเขาก็จะให้ใบกิตติบัตรมาเราก็มานั่งคิดในใจ
เรื่อง เรื่องที่ไปกับอะไรนะ
อืม
เอ่ออะไรนะงานวิทยาศาสตร์พลังจิตอาจารย์ของอาจารย์ท็อปเนี่ย
เขาเป็นหมอดูหมดเลยข้างในนั้นอ่ะอืม
ก่อนก่อนหน้าที่จะเปิดร้านพระอาทิตย์หรือว่าก็ตอนทำร้านพระอาทิตย์อยู่
ทำร้านแล้วกำลังเริ่มทำตอนกำลังเริ่มทำ
อ๋อ อืม
มันเหมือนกับมันมาทั้งทั้งที่ว่าตัวเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะจะไปแต่มันมันเหมือนมันหลงเข้าไปของมันเองได้งงเหมือนกันนะมันไปของมันเองอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาเขาสร้างขึ้นมา
ใช่ คือ จะบอกว่าเป็นหมอดูมันต้องมีแบบสังคมอ่ะเป็นแบบอะไรที่หนึ่งที่แบบว่าเราเข้าไปแล้วแบบว่ามีคนคอยแบบว่าทำงานกันเป็นทีมแล้วก็คล้ายๆแบบเรา อย่างโอ้อะโอ้ก็เริ่มจากการไปเรียนดูดวงในสมาคมแห่งหนึ่ง
เอาละ รู้สึกจะนานละเดี๋ยวจะไปละอ่ะ
เออ เล่าสะเพลินเลย
อืม อ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อ่ะ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอดูเวลานะโอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ห้า
สิบเจ็ด
ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะอืม แล้วผมครับตามนี้ครับอืม
อ่ะ
อ่ะไปแล้วครับนะสวัสดีครับ อืม